สวัสดีครับ วันจันทร์ครับมื้อนี้ฮ้อนๆ มาซ่อมรถเจ้าของครับ รถฟีโน่ไดสตาร์ทพัง เขาก็มาถอดตัวนี้ก่อนนี่ นี่ครับนี่ ก็ถอดน็อตตัวนี้ออก เบื้องกล่องสกปรกแห้งครับ นี่ สกปรกมาก มันบ่ใครได้เห็นไหมมันเลยสกปรกแห้งนี่มันจะมีน็อตยึดอยู่นี่ผมก็คลายออกแล้วล่ะ มาด้านนี้ด้านนี้ก็มีน็อตยึดอยู่ตัวนี้ คือตัวนี้นี่เขาจะอยู่นี่เพื่อจะเกาะสายไฟพวกนี้ครับนี่ ถอดออกแล้วมีหกเหลี่ยมหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมคลายตัวนี้ครับนี่ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมเบอร์นี้ คลายออกแล้ว เบอร์12น็อตยึดหัวโช้คหลังจากนั้นเราก็จะ ทำการให้รถมันแยกออกจากกัน เห็นไหมครับนี่ หลังจากนี้เราก็เนี่ยปึ๊บรถมันจะแยกออกจากกันได้ นี่มันมีสาย อยู่นี่อีกสายอากาศ คือตัวนี้ เนี่ย เอาออก นี่ อย่ามันหล่มนะครับ นี่คือไดสตาร์ทเฮานี่อีตาหมออยู่นี่ มันนี่เข้ามาทางนี้ มาเข้าไปดูกัน นี่ไง มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยม นี่ครับ หกเหลี่ยมน็อตสายไฟ ผมจะทำการซ่อมเปลี่ยนถ่านเอา เพราะว่าอะไหล่ใหม่เฮาบ่มี แล้วจะทำการซ่อมเอา มื้อนี้ก็ลูกพี่เรามาเยี่ยมมาเล่นน้ำน้องครับเนี่ยลูกพี่
เขียนโอ้8 มีนาวันนี้วันที่
เรา
23 28แล้วเนาะ
มาคายฮ้อนเลยมาแวะเล่น หากุญแจสิ
ได้ครับได้
แจก็หกหกดอก
ยังครับยัง ได้ เป็นไอ้เบอร์โทรก็ได้ครับผม เบอร์โทรนี่ครับ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ อ้าวสิใส่ตัวนี้มันจะออกบ่ครับมาลองเบิ่ง กำปั้นหน่อยนี่มันจะออกบ่ โอ้โห ออกยากอยู่ ตู้ออกยากอยู่ เดี๋ยวไปตามล่าหา หัวแฉกเหลี่ยมข่อยอยู่ไสวะ ต้องใส่หัวแฉกเหลี่ยม หกเหลี่ยมปากแข็งๆ พาเขาไปหา สว่านข่อยก่อน หกครับ บ้านนี้หกมากเลย นี่ไง อยู่นี่ ครับ มันจะความรกรกรุงรัง
ใช่เบอร์นี้ไหมครับปัจจุบัน215ไหมครับ อ๋อ